สนับสนุนโดย
รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
ภาพของหมอเสื้อสีเทากระเป๋าเขียวที่กำลังเดินเท้าเพื่อไปรักษาชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดารให้ได้รับบริการทางการแพทย์แม้จะเป็นภาพที่ชินตาของสังคมไทยมานานเกือบ50 ปีทว่าความต้องการหมอของคนชายขอบยังไม่ลดน้อยลงไปกว่าเดิม ต้องยอมรับว่าพื้นที่ภาคเหนือยังคงเป็นพื้นที่ที่ขาดแคลนทันตกรรมเป็นอันดับ2ของประเทศรองลงมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือการเข้าถึงบริการด้านทันตกรรมอยู่ในระดับต่ำมากเฉลี่ยแพทย์1คนต่อประชากร 12,000 คนจึงเป็นภารกิจท้าทายของหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมูลนิธิพอสว.ซึ่งต้องเข้าให้ถึงพื้นที่ถึง9หมู่บ้านใน3อำเภอทั้งอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนและอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ด้วยสภาพภูมิประเทศยากต่อการเข้าถึง ทีมงานรักโลกได้ลงพื้นที่ติดตามภารกิจครั้งนี้หวังสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของคนชายขอบที่ยังเข้าไม่ถึงบริการด้านการแพทย์ทั้งที่เป็นคนไทยเหมือนกันเพียงเพราะพวกเขาอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจนกลายเป็นเส้นแบ่งสุขภาพที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง สวัสดีค่ะรักโลกสัปดาห์นี้อยู่กับดิฉันขวัญเรียมแก้วสุวรรณวันนี้พาคุณผู้ชมมาไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะซึ่งจะพาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจของหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ตรงจุดสวนสนบ่อแก้วซึ่งเป็นจุดนัดรวมพลกันก่อนที่จะเดินทางไปที่อำเภอสบเมยและอำเภออมก๋อยซึ่งจะใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมงในระยะทาง70กิโลค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามภารกิจนี้กันค่ะ หลังจากที่ได้แวะรับประทานอาหารกลางวันที่สวนสนบ่อแก้ว ก็ได้ออกเดินทางกันต่อ ในระหว่างเดินทางก่อนจะถึงโรงเรียนบ้านห้วยม่วงประมาณ1 กิโลเมตรหนึ่งในรถของคณะที่ร่วมเดินทางเกิดขัดข้องจึงต้องจอดซ่อมแซมกันสักพักหนึ่ง แล้วจึงเดินทางต่อไปจนถึงโรงเรียนบ้านห้วยม่วงในช่วงเย็น ในวันแรกของการปฏิบัติของหน่วยทันตกรรมพระราชทานได้ใช้พื้นที่ของโรงเรียนบ้านห้วยม่วงเป็นพื้นที่ในการให้บริการประชาชนในหมู่บ้าน เตียงทันตกรรม9เตียงพร้อมด้วยแพทย์และทันตแพทย์จิตอาสาเปิดหน่วยบริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึง 3 โมงเย็น ซึ่งในการคัดเลือกทันตแพทย์จิตอาสาในการออกหน่วยนั้นมีทันตแพทย์สมัครเข้ามาจำนวนไม่น้อย คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดร.สุทธิชัย วรรณจันทรรักษ์บอกกับเราว่าหน่วยทันตกรรมพระราชทานจะเน้นทันตแพทย์จบใหม่เป็นหลักเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ทันตแพทย์ทั่วประเทศได้ออกหน่วยอาสาเพื่อลงสนามช่วยเหลือประชาชน
สมัยปีแรกๆครับก็เรียกว่าต้องไปอ้อนวอนหมอมา เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งแพทย์ทั้งทันตแพทย์เนี่ยจะให้ห่างจากภารกิจที่รับผิดชอบประจำเนี่ยเป็นเวลา7 วันนี้เรียกว่ายากลำบากมากทีเดียวแต่ว่า ปีหลังๆมาเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เขามีใจรัก ที่อยากจะมีความผจญภัยบ้างเพื่อสร้างโอกาสให้กับประชาชนที่อยู่ในเขตที่ทุรกันดารมากจริงๆเนี่ยเข้ามาช่วยกันครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เขาก็เลยจะค่อนข้างเหนียวแน่นแล้วบอกปากต่อปาก บางคนก็เรียกว่าจองข้ามปี นะครับบอกว่าปีหน้าขอจองไว้ก่อนนะถ้ายังไงเนี่ยไปแน่นอนขอให้บอกจะไปที่ไหนเมื่อไหร่เวลาไหนบอกเดี๋ยวจะมา
การออกหน่วยของทีมแพทย์ครั้งนี้มีทันตแพทย์ที่ได้รับคัดเลือกจำนวน 9 คน แต่ละคนมาจากต่างพื้นที่ ทั้งมาจากจังหวัดเลย อุบลราชธานี นราธิวาส ซึ่งทุกคนมาด้วยใจเต็มร้อยที่อยากจะช่วยเหลือชาวบ้านผู้ด้อยโอกาส และก็ต่างรู้ดีว่าห้องทำงานของพวกเขาไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เช่นหมอในเมืองใหญ่ ซึ่งไร้ความสะดวกสบาย
เคยได้ยินจากพี่คุณหมอพี่หมอฟันที่นู่นอยู่แล้วว่า คือออกหน่วยพสวของภาคเหนือเนี่ยของทีมทันตแพทย์คณะทันตแพทย์มชเนี่ยคือจะเดินทางมาในที่ที่ไกลๆที่ที่แบบชาวบ้านลงไปไม่ค่อยได้ไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ ซึ่งต่างกับภาคใต้ที่ตัวหมออยู่ใช่ก็เลยอยากจะมาที่นี่ครั้งหนึ่งครั้งแรกด้วย ก็มีความสุขนะก็อย่าง <laughs> เคสขูดหินปูนเมื่อกี้ก็เมื่อเช้าก็ได้ทำคนที่นี่ส่วนมากก็จะกินหมากคือระหว่างทำไปก็ บอกไม่ถูกอ่ะมันแบบเป็นความคืออิ่มใจอ่ะคือจริงๆงานที่มาทำที่เนี่ยก็เป็นงานทั่วไปงานประจำที่เราทำอยู่ที่นู่นอยู่แล้วไม่ได้ต่างไปจากเดิมเลยแต่ว่าการที่ได้มาช่วยคนที่เขาลงไปไม่ถึงอ่ะ คือตอนที่ทำก็ โอเคอ่ะคือใช่
อิ่มใช่ไหมอิ่ม
ใช่ใช่คืออยากจะมาทำบุญทำอะไรที่มันดีๆ
ไม่ต่างจากหมอมิ้นทันตแพทย์หญิงกนกนวลจอมจันยองที่เคยออกหน่วยแพทย์อาสามาแล้วถึง4ครั้งและเธอบอกด้วยว่าหากมีโอกาสในครั้งต่อๆไปก็พร้อมที่จะลงพื้นที่ออกหน่วยแพทย์อาสาอีก
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ น่าจะ4แล้วค่ะก็ตั้งแต่จบมาก็คือมากับทริปนี้มาตลอด ที่เลือกมาก็คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่แบบเราพอจะช่วยเหลือสังคมตอบแทนสังคมได้เงี้ยก็อยากจะทำอะไรเงี้ย จริงๆก็เป็นการทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้สังคมจริงๆมันก็ทำได้หลายรูปแบบเนาะคือไม่ต้องเป็นหมอก็ได้ไม่ต้องเป็นอะไรก็ได้คือแบบถ้าเกิดว่าแบบไม่ว่าจะสาขาอาชีพอะไรเงี้ยค่ะก็คือถ้าเกิดว่า มีใจแบบเหมือนแบบ ตั้งใจที่จะทำให้สังคมคนละเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยทำอะไรได้ก็ทำเลยค่ะอะไรเงี้ย
ทุกๆครั้งที่มีการออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานนอกจากการให้บริการด้านทันตกรรมแล้วเรายังจำเป็นต้องมีแพทย์ตรวจโรคทั่วไปร่วมทีมไปด้วยเพราะอาจมีประชาชนที่อาจเจ็บป่วยด้วยโรคอื่นๆเข้ามารักษาเพราะฉะนั้นการที่มีแพทย์ตรวจโรคทั่วไปร่วมภารกิจนี้ด้วยจะทำให้การบริการด้านการแพทย์มีประสิทธิภาพมากขึ้น
จากการที่เราออกหน่วยทันตกรรมมาหลายครั้งเราพบว่าหลายครั้งเนี่ยมันเกินศักยภาพของทันตแพทย์ที่จะให้บริการเนื่องจากว่าผู้ป่วยในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็มีความเจ็บป่วยแตกต่างกันหลายแบบ แล้วก็เนื่องจากไม่มีแพทย์เข้ามาบ่อยมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงจำเป็นที่จะต้องขอความร่วมมือจากแพทย์ต้องขอความช่วยเหลือจากแพทย์ให้เขาเดินทางเข้ามาในท้องที่พร้อมกับพวกเรานะครับเพราะอย่างตัวอย่างที่เห็นในการบำบัดฉุกเฉินนะครับมีหลายครั้งนะครับที่เราเจอเหตุการณ์สุดวิสัยจริงๆแล้วก็สามารถช่วยเหลือชีวิตของประชาชนในท้องที่ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นหมู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งห่างจากตัวอำเภออุ้มผางจังหวัดตากไปประมาณ7ชั่วโมงเดินทางรถนะครับมีผู้ป่วยซึ่งท้องเสียอย่างแรงเข้าขั้นโคม่าก็ว่าได้นะครับคือหมดสติแล้วล่ะนะครับโชคดีที่วันนั้นหน่วยทันตกรรมของพวกเราเนี่ยเข้าไปถึงและมีแพทย์เข้าไปด้วยนะครับเราก็เรียกว่าสามารถช่วยเหลือประชาชนคนนั้นให้รอดชีวิตได้นะครับ
เนื่องจากหมอมีความประทับใจจากการออกหน่วยตามเสด็จ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นหน่วยพระราชทานเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารตอนนั้นมีความประทับใจมากค่ะแล้วก็ทราบว่า หน่วยทันตกรรมพระราชทานของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเขารับสมัครแพทย์อาสาสมัครเพื่อช่วยผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารเช่นเดียวกัน ก็เลยมาเป็นอาสาสมัครค่ะ ก็มาเป็นอาสาสมัครตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นไป
ส่วนคุณหมอท่านนี้แม้ว่าจะเกษียณมาแล้วถึง 11 ปี แต่เมื่อได้ยินข่าวว่าหน่วยทันตกรรมพระราชทานต้องการแพทย์ตรวจโรคทั่วไป จึงอาสามาทันที
แก่แล้วเนาะ ก่อนจะสิ้นลมก็อยากจะทำบุญสักหน่อยก็เลยลองมาทำ ทางเนี่ยของหน่วยแพทย์นะ นี่ใช่เลยแหละใช่เลยมันได้บุญจริงผมเชื่องั้น มาตรวจคนไข้เขาในถิ่นทุรกันดารเนาะเขายากจนเขา ขาดแคลนครูขาดแคลนหมอ เนาะ คิดว่าเนี่ยใช่ละ
อีกหนึ่งคุณหมอที่ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคของการออกหน่วยอาสา เธอเดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิ เพราะต้องการหยิบยื่นโอกาสให้กลุ่มคนที่เข้าไม่ถึงบริการ
มันเป็นเหมือนความฝันครั้งหนึ่ง ในชีวิตของการเป็นหมอค่ะที่แบบอยากมามีประสบการณ์แบบนี้เพราะว่า หมอมันก็เยอะนะคะแต่ว่าไม่ได้จะมาอย่างเงี้ยได้ทุกคนทีนี้มีโอกาสแล้วก็คือหนึ่งแหละรู้จักกับพี่คนนั้นแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยสมัครให้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอได้โอกาสนั้นก็เลยตัดสินใจว่ามาก็มาแต่เรื่อง ลำบากอะไรเงี้ยคือเราไม่เกี่ยงอยู่แล้วคือเรามาได้ค่ะจริงๆประทับใจทุกอย่างอ่ะก็ตั้งแต่สถานที่มันแค่ทางมาเนี่ยขึ้นเขามาเนี่ยแถวบ้านเรามันก็ไม่มีแบบนี้แล้วค่ะอันนี้คือแล้วอีกอย่างเนี่ยได้เห็นแบบพี่ออฟโรดได้รู้จักเพื่อนใหม่คือมาเนี่ยไม่รู้จักใครเลยจริงๆมาคนเดียว <laughs> ไม่รู้จักใครเลยคือตอนนี้ก็ได้เพื่อนใหม่แหละที่ได้รู้จัก ส่วนพี่ๆออฟโรดแล้วก็เพื่อนทันตะเพิ่มขึ้นค่ะ
ปัจจุบันประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและธุรกันดารจำนวนไม่น้อยยังคงต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์ แต่ด้วยการเดินทางที่ไม่สะดวกทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลส่วนใหญ่ยังขาดโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ภารกิจทีมแพทย์อาสายังไม่จบเท่านี้ เพราะยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ระบบประกันสุขภาพยังเข้าไม่ถึง ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
เดินหน้า พี่โอนเดินหน้า
เกินครึ่งมันโหด โครงการบอกอยู่แล้วว่าโหด ไม่มีที่ง่ายอ่ะ
ตราบใดที่ยังมีประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารอยู่ตราบใดที่เรายังมีกำลังอยู่เราจะทำต่อไปครับ